บ หิวอีหลีหิวของแท้ ไม่ได้หิวเลาะๆแหละๆนะ หิวจริงๆ กินข้าวกับหยังสบายดีพ่อใหญ่แพงกินข้าวกับ กับอันนี้ เห็ดเห็ดนางรมเห็ดนางฟ้าผัดน้ำมันหอยเนาะ แล้วก็ กินก๋วยจั๊บ อืมโชว์ก่อน ก๋วยจั๊บน้ำใสจ้า มาเด้อมากินนำกันเด้อพ่อใหญ่แพง สบายดีทั้งสามท่านนะคะ นี่ มาเด้อ สดห่อนๆนำกัน ฝนลินลินอีกแล้วพี่น้อง สัญญาณอินเทอร์เน็ตดีอยู่บ่เนาะพ่อใหญ่แพง สัญญาณเน็ตดีอยู่บ่พ่อใหญ่แพงบอกแหน่เด้อ อืมกินผมเจ้าของเข้าไปนำ เป็นหยังดอกเนาะผมเจ้าของ อืม ดีอยู่ สบายดีทั้งเจ็ดท่านนะคะ สวัสดีค่ะ Hello my friend Eat dinner เด้อ มาเด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าวนำกัน มากินก๋วยจั๊บเด้อสดฮ้อนๆ สบายดี กินน้ำแหน่พ่อบ้านพากินพาเลาะมาค่ะ พ่อใหญ่แพง กินข้าวกันยังน้อ อรดีไปซ้ายอรดี พ่อใหญ่ดำ พ่อใหญ่ดำเด้แม่ใหญ่เด้ มาคุยนำแหน่นะ มีคนคิดฮอดคิดถึงเด้อ สบายดีทั้งสิบเอ็ดท่านค่ะ สวัสดีนะคะ อ่ะขยับไปอีกนิดนึง กินข้าวหลามอยู่ข้าวหลาม บ้างข้าวหลามบ่ อืมอยากนำเด็กกินข้าวใหม่แม่นบ่ บ้างข้าวหลามข้าวใหม่ได้เนาะ บ้านเฮา หมูสับ แจ๊ด แจ๊ดเพอ แจ๊ด แจ๊ดเพอร์กี้ใช่ไหม เปอร์ แจ๊ดเปอร์กี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาเด้อกินข้าวเด้อ กิน กินก๋วยจั๊บค่ะ พ่อใหญ่แพงบอกว่า yes โอ้โห พ่อใหญ่อันนี้ไม่ธรรมดานะเนี่ย Speak English ก็เป็นด้วยเหรอคะ ฮ้อนๆ หนูชื่อปิ่มค่ะ อ่า สวัสดีค่ะน้องปิ่มเนาะ จะได้เรียกชื่อถูก อืม พี่ก็ปิ่มปากแล้วเนี่ย หกหมดแล้ว อืม อร่อยมากเลย ร้านนี้เขาใส่ผงชูรสไหมนะ น่าจะใส่เยอะอยู่นะ อร่อยหรือหิวก็ไม่รู้ ยัมมี่